สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 21 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายนค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักครึ่งเดือนแรกของคุณนะ 1-15 สิงหานะคะ ใครที่มีลัคนา ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์สถิตในราศีดังกล่าว ดูควบคู่กันไปได้เลยค่ะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็อาจจะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความว่ารู้สึกว่าคุณอยู่ในราศีมิถุนที่ดูในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้ใช่เช่นกัน ก็ยินดีต้อนรับเลยนะคะอ่ะ ถามว่าทำไมต้องพูดอย่างนี้ทุกครั้ง เพราะว่าก็จะมีหลายๆท่านมาเขียนถาม บ่อยๆว่าลัคนาดูได้ไหม ราศีดูได้ไหมลัคนาดูได้ไหม ดูได้หมดค่ะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ดาวอาทิตย์ของคุณที่อยู่ ในราศีเนี้ยสามารถดูได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ก่อนอื่นขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะ พอดีเมย์มีช่องใหม่เพิ่มเติมชื่อ Pick My Soul Tarot สะกดอย่างนี้เลย Pick My Soul Tarot นะคะ เป็นช่องเกี่ยวกับ Pick a Deck นะคะ อย่าง มีไปอัพไว้แล้วประมาณ 4 คลิปนะคะ เดี๋ยวสำหรับต้นเดือนหน้าจะมีไปอัพอีกนะคะ คลิป Pick a Deck ของคนแอบชอบ คนโสด แฟนเก่า คนคุยเก่าก็จะไปอยู่ช่องนี้เช่นกัน ฝากไปกด subscribe ไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปกันนะจ๊ะ อยากให้เป็นช่องสำหรับ Pick a Deck Lovers ไปเลย ส่วนใครสำหรับท่านที่ดูช่องนี้ ก็จะเป็นดวงรายราศีแล้วก็รายธาตุไปอะไรเงี้ยนะคะ รบกวนเวลามาพอสมควรแล้วนะคะ ไปค่ะ ขอไพ่พลังงานหลักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ดูซิ 1-15 สิงหาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรคะ สองถ้วยนะ สองถ้วยเนี่ย เป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะอยู่ในช่วงที่เราเข้ากันได้ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ในที่สุดเราก็เจอคนที่ใช่เนาะ เจอคนที่เหมาะกับเรา เป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะมี soulmate relationship ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไหนดูซิ ขอไพ่สถานการณ์ในอดีตของมิถุนลัคนามิถุนหน่อยนะคะ ควีนถือดาบนะคะ คิงถ้วยเนาะ Emperor แล้วก็ไพ่ Devil คู่กรณีเป็นมังกรก็ได้ค่ะ มันเป็นลักษณะไพ่ที่คุณไปรักคนที่เขาทำร้ายจิตใจคุณนะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะมีในเรื่องของฐานะหน้าที่การงานเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่ามีคนไม่โสดอะค่ะ มันเลยความสัมพันธ์ที่มัน toxic ทั้งๆที่คุณรู้สึกดีกับเขามากๆ แต่อีกคนนึงก็พยายามที่จะตัดคุณออกไป ทำร้ายจิตใจคุณ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นน้ำใจคุณในการที่คุณแสดงออกถึงความรัก เหมือนคุณเปิดใจให้เขา แต่เขาไม่เปิดใจให้คุณนั่นเองนะคะอ่ะ คู่กรณีเป็นเมษก็ได้จ้ะ มาดูซิแล้วสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน 9 ไม้เท้านะ 4 ถ้วย สองดาบ และไพ่ควีนถือไม้เท้า มันเป็นสถานะความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าเขามีพื้นที่กับคุณตลอดเลย บ่อยครั้งที่เขาพยายามปฏิเสธคุณ มันทำให้คุณสับสนน่ะ แม้แต่สถานะความเป็นเพื่อนตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะยังถือกันไว้ได้หรือเปล่า นะคะ ในบางท่านรู้สึกแบบนั้น เพราะว่าจากเอฟเฟกต์ครั้งก่อนๆในความสัมพันธ์ถึงคุณจะรู้สึกชอบเขามากแค่ไหนอะแต่เขามีความรู้สึกคุณไม่รู้สึกว่าจะสามารถทลายกำแพงเข้าไปในพื้นที่ของเขาได้เลย เขาค่อนข้างมีพื้นที่และเขตขอบเขตค่อนข้างชัดเจนนะคะ มันเลยได้แต่ภาวะพะวงว่าเราควรจะใช้มุกไหนเข้าไปดี นะคะ ยังคงคิดถึงอยู่นะ แต่ว่า จะทำยังไงอะบางอย่างอาจจะต้องรอให้เขาเป็นคนตัดสินใจหรือรอให้เขาเป็นคน take action ก็ได้นะคะ ไหนดูซิ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ เด็กถือดาบนะ Hierophant คู่กรณีเป็นพฤษภก็ได้ค่ะ พิจิกได้นะคะ กุมได้ค่ะ แล้วก็ The Magician นะ อ่ะ ดูสิ โอเค เดี๋ยวมาดูไพ่เขาแล้วเขารู้สึกไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน มีไพ่7ดาบนะคะ มีไพ่7ไม้เท้า มีไพ่ Empress ค่ะ มีไพ่10ถ้วยค่ะ มีไพ่4ถ้วย และมีไพ่ Strength คู่กรณีเป็นสิงห์ก็ได้ค่ะโอเค ไพ่แถวบนค่ะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณและไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปค่ะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้ค่ะหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะเพราะเรายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวเนาะ อ่ะในฐานะที่คุณเป็นผู้ถูกกระทำก่อน ความสัมพันธ์เนี้ย คุณรู้สึกปลื้มเขามากเลยนะเพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งอะ ทำอะไรคือเก่งไปหมดเลยนะคะเก่งไปหมดเลยแล้วก็คุณเป็นคนที่เฝ้าสังเกตการคนคนนี้มาตลอดเลยเขาค่อนข้างเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณเขาดูเป็นคนที่จริงใจเขาดูเป็นคนที่สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้แต่คุณมั่นใจว่าในบางความสัมพันธ์บางอย่างอะ ด้วยความที่มันมีข้อจำกัดอาจจะเป็นเรื่องของการติดคอมมิตเมนต์ของฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือทั้งคู่หรือว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มีเรื่องของความรู้เรื่องของฐานะเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะมันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาว่ามันเป็นได้แค่คนรู้จักหรือแค่เพื่อนหรือเป็นคนที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันไปอะไรแบบนี้ นั่นคือสิ่งที่คุณรู้แต่คุณ ค่อนข้างรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีนะ ถึงแม้เขาจะทำร้ายคุณ คุณก็ยังมองว่าเขาเป็นคนดีอยู่ คุณยังแอบมองเขาอยู่ แอบส่องเขาอยู่ ยังคิดถึงความดีที่เคยมีให้กัน คุณมีความรู้สึกแบบนั้น แล้วหน้าไพ่ของ คุณในกรณีที่เป็นผู้กระทำเนี่ย มันคือไพ่ที่คุณตั้งใจหันหลังเดินจากมา เพราะว่าสิ่งที่เขาทำดีกับคุณน่ะ มันอาจจะดีไม่จริง มันอาจจะดีไม่จริง มันอาจจะดีเพราะคาดหวังผลประโยชน์ เพราะว่าตัวเขาเองเป็นคนที่ฉลาดไง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้พูดทุกสิ่งที่เขาคิดออกมานะคะ แต่การกระทำโดยผลรวมทั้งหมดมันคือสิ่งที่บ่งชี้แล้วก็ฟ้องว่าจริงๆคนคนนี้เป็นคนที่ดีแต่เปลือก แต่ว่าข้างในแล้วอะไม่ได้ดีจริง มันโอเคแล้วล่ะ กับช่วงที่ความสัมพันธ์ที่มันต้องจบกันลงไปห่างกันลงไป แล้วอาจจะอยู่ในช่วงที่ตัวคุณกำลังเยียวยารักษาจิตใจ แต่มันห้ามไม่ได้อย่างนึงอะ มันคิดถึงถูกต้องไหม นะคะ อ่ะ จากหน้าไพ่แล้วในฝั่งของเขาล่ะ ถ้าเขาคือผู้ที่ถูกกระทำนะคะ ถ้าเขาคือผู้ที่ถูกกระทำเนี่ย ความรักความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องของการบล็อก การปิดกั้น เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ ถ้าต้องมาลงเอยกันเนี่ย มันคือเรื่องราวที่ คุณอาจจะเป็นคนที่มีคอมมิชเมนต์อยู่แล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่ ตัวเขาทราบดีว่าคุณไม่สามารถที่จะเพิกเฉยต่อความถูกต้องทิ้งคนของคุณแล้วมาหาเขา เป็นความสัมพันธ์ที่ต่อให้นานแค่ไหนวนเวียนกันสักเท่าไหร่ก็อยู่ได้แค่ตัวสำรอง ต้องเป็นการนอกใจต้องเป็นการปันใจมาแล้วมาหากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้เลยว่าคุณเป็นคนที่ควบคุมได้ยาก คนที่จะควบคุมความสัมพันธ์นี้ได้เนี่ยไม่ใช่เขาแต่ดันเป็นคุณเป็นแบบนั้น นะคะ แล้วในส่วนของตัวเขาถ้าเขาคือผู้ที่กระทำ ถ้าเขาคือผู้ที่กระทำ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นเรื่องนอกใจ เขามีคนที่เป็นตัวจริงของเขาอยู่แล้ว เป็นครอบครัวที่ดีมากๆอยู่แล้ว เพราะว่ามันขึ้นไพ่10ถ้วยและไพ่ The Empress นั่นแปลว่าหาดีหาประเสริฐกว่านี้ไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีพื้นที่ในการปกป้องพื้นที่ตัวเองเพื่อไม่ให้สูญเสียคนที่ดีที่สุดในชีวิตเขาไป ความสัมพันธ์นี้เลยจำเป็นต้องทอดทิ้งให้คุณอยู่ตรงนั้น เพราะว่า เขาไม่สามารถที่จะทิ้งคนที่ดีที่สุดของเขาได้ มันเป็นแบบนั้นในฐานะที่เขาคือผู้ที่กระทำให้คุณเสียใจนะ ลองไปดูละค่ะ ดูกันว่าคุณเป็นฝั่งไหนนะคะ พยายามอ่านให้ครอบคลุมมากที่สุดสำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่กล้าเช็คดวงส่วนตัว นะคะ ก็จะพยายามอ่านให้ครอบคลุมมากที่สุด แต่อย่างไรเสียถ้ามันไม่ตรงเลยก็ไม่แปลกนะ นะคะ ก็ไม่แปลกนะ ขอไพ่ให้กับชาว ราศีมิถุนค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ มีไพ่คิงถ้วย คนที่รักก็ยังคงรักอยู่นะ บอกเลย มีไพ่คิงถ้วย มีไพ่เดอะซันนะคะ มีไพ่ Chariot แล้วก็มีไพ่เก้าดาบ อยากแสดงออกอะค่ะ คนที่มีความรักอยากจะแสดงออก อยากบอกว่ารัก แต่มีความรู้สึกว่ามันมีหลาย ๆ อย่างในชีวิตที่มันเป็นอุปสรรคแล้วต่างกันเหลือเกิน พี่มองว่า คนที่จะแสดงออกยังไม่สามารถแสดงออกได้ มันถึงต้องเก็บมาคิดเก็บมาเครียดอยู่อย่างเงี้ย ทั้งๆที่ชอบ ทั้งๆที่คิดถึง อยู่ตรงนั้น แต่ว่ามันทำอะไรมากไม่ได้ มันเป็นแบบนั้นนะคะ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนอะคะ ไนท์ถือถ้วย เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันไปอะค่ะ แล้วก็มีโอกาสพบเจอกันบ้าง คุยกันบ้างนะคะ วันข้างหน้าเนี่ย ถ้ามันได้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในคู่ชีวิต ก็ยังคงอยากไปอยู่นะคะ ในกรณีที่ถ้าเขาเป็นคนที่แบบว่า ไม่ได้มีใคร คุณไม่มีใคร เขาไม่มีใคร โสดกับโสดทั้งคู่ เป็นความสัมพันธ์ที่ขอศึกษาดูใจกันไปก่อน เมื่อถึงวันวันหนึ่งที่โลกของคุณกับโลกของเขามันหลอมรวมเป็นโลกเดียวกัน ความสัมพันธ์นั้นก็จะได้ลงเอยที่สี่ไม้เท้า เป็นคนในครอบครัวนะคะ เขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหมคะ ชาวราศีมิถุน 6 เหรียญนะคะ มีไพ่ Emperor นะคะ ไพ่5ถ้วยและไพ่ Hermit คนคนนี้เลือกคบคนนะ เขาไม่ได้คบคนแบบ ง่ายๆ ไม่ใช่คนที่เปิดใจให้คนง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยเขามักจะคบคนที่ให้ผลประโยชน์ คือจำเป็นต้องคุย หรือเป็นคนที่โอเคเข้าใจเขาอยู่ในวงสังคมเดียวกับเขาอะไรเงี้ย อาจจะเป็นคนค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงนิดนึงค่ะ เป็นชาวราศีกันได้ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเคยมีเรื่องผิดหวังในความรักความสัมพันธ์มาแล้วจำไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือไม่ว่าจะเคยโดนอาจจะเคยโดนทรยศนะ จากคนใกล้ตัวหรือการไว้เนื้อเชื่อใจมากเกินไป มันเลยทำให้ตัวเขาหวาดระแวงแล้วก็เลือกคบคนนะคะ คู่กรณีเป็นเมษก็ได้นะ เป็นกันเป็นเมษได้นะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ได้คบใครง่ายๆค่ะคนคนนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับความเข้าใจหรือคอมมิตเมนต์กันไหมคะ ราศีมิถุน ลัคนามิถุน <coughs> 8 เหรียญ 3 ถ้วยนะคะ ไพ่5เหรียญนะคะ ไพ่ควีนถือไม้เท้า จากหน้าไพ่แล้วเนี่ย ถ้าปัญหาในความสัมพันธ์นี้ตราบใดที่มันยังไม่ได้ถูกแก้ ปัญหานี้จะยังดำเนินต่อไปนะ แต่ถ้า ความสัมพันธ์นี้มันมีใครคนหนึ่งที่มักจะน้อยอกน้อยใจอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฐานะที่มันค่อนข้างต่างกันค่ะ แล้วก็ มีความรู้สึกเหมือนเรื่องราวบางอย่างมันผูกติดกันมาตั้งแต่สมัยที่มันยังมีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทำงานที่เดียวกันหรือเพื่อนกลุ่มเดียวกันอะไรเงี้ยที่มันมีช่วงเวลาด้วยกันน่ะ ถ้าปัญหาตรงนี้มันไม่ได้ถูกแก้คุณกับเขาจะเป็นเพื่อนกันได้ยากมากเลย เพราะว่ามันมีเรื่องราวที่เหมือนแบบคุณ เอาความคิดหรือเอาสิ่งแวดล้อม เอาความคิดของคนอื่นรอบๆที่ไม่ใช่แค่คุณกับเขาเข้ามาตัดสินความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาว่ามันควรไปต่อได้หรือเปล่า อะไรแบบนี้ด้วย นะคะ มันเหมือนประมาณว่าคุณเกลียดคนรอบๆตัวเขาอะ พี่ไม่รู้สิ ไหนดูสิเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ Temperance คู่กรณีเป็นธนูก็ได้นะจ๊ะ ควีนถือไม้เท้า6ถ้วยและไพ่ Wheel of Fortune จากหน้าไพ่เนี่ย จะบอกว่ามันจะได้มีการปรับความเข้าใจกันก็ต่อเมื่ออีกคนนึงอะ ไปสู่จุดที่มันเจริญไปสู่จุดที่มันดีกว่าไปแล้วอะค่ะเขาถึงจะยอมคุยกับคุณถ้าสมมติที่ต่างชาวราศีมิถุนเป็นคนที่ชีวิตค่อนข้างดีนะอีกคนนึงอะเขาคาดหวังว่าโอกาสวันข้างหน้าที่เขาจะได้มาเจอได้มาคุยกับคุณมันจะต้องเป็นวันที่เขาดีขึ้นมากกว่าที่สมัยที่คุณและเขายังมีความสัมพันธ์กันอยู่หรือแม้แต่ปัจจุบันนี้ก็ตาม เขาจะพร้อมในวันที่เขาดีขึ้นมากกว่านี้ ไม่งั้นคงกลับมายากนะคะไพ่อยากบอกอะไรคะชาวราศี มิถุนลัคนามิถุนแต่เพราะว่าหน้าไพ่เนี่ยเขายังไงเขาก็ตั้งใจที่จะกลับมาอยู่แล้วนะหรือตั้งใจที่จะมีกันและกันในชีวิตอยู่แล้วนะ มีไพ่ Justice ขึ้นมาคู่กรณีเป็นตุลก็ได้นะคะ Justice the Fool ไพ่หนึ่งไม้เท้าสี่เหรียญนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบ่งบอกนะ ความสัมพันธ์ที่มันต้องอาศัยการ commitment หรือความสัมพันธ์ที่มันดีที่มันเป็นอิสระซึ่งกันและกันนั่นคือความสัมพันธ์ที่มันเท่าเทียมอยู่ละ ในบางอย่างเนี่ย มันติดกันด้วยเรื่องของสถานะติดกันด้วยเรื่องการบล็อกการปิดกั้นการมีกำแพงซึ่งกันและกันนะคะเพียงแค่ปลดปล่อยการมีกำแพงตรงนี้ออกไปการมีกำแพงที่พี่เมย์บอกบางท่านไม่ได้มีกำแพงด้วยตัวความรู้สึกของคุณและเขานะแต่มันมีกำแพงเพราะไอ้คนรอบๆข้างอะค่ะ รู้สึกว่าถ้าเข้าไปในชีวิตอีกคนนึงเขาจะต้องไม่ชอบมันจะต้องมีปัญหาแน่ๆเลยอะไรเงี้ยถ้ามันสามารถปลดบล็อกตรงนี้ออกไปได้นะความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันก็จะอาจจะยังสามารถไปต่อได้เพราะว่ามันมีไพ่สองถ้วยยังเป็นไพ่ของคนที่ประนีประนอมและมีเกณฑ์การไปต่อได้ด้วยในวันข้างหน้าในอนาคตถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณโอเคกับคนนี้คุณสามารถไปต่อได้แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า ไม่โอเคกับคนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ความสัมพันธ์ของ คนโสดก็ได้นะคะเป็นความสัมพันธ์ของคนใหม่ๆพี่เมย์จะเปิดไว้ให้ในคลิปตรงนั้นนะคะประมาณนี้ค่ะจบไปแล้วนะคะกับดวงความรักของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์คอมเมนต์อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครค่ะรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวที่มุมบนขวามือนะคะแอดไลน์มาค่ะเดี๋ยวดูให้วันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ